เช้านี้ที่บึงแก่นนครครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่วุฒิออกมาแต่เช้าครับ มารับรางวัลครับ รางวัลสำหรับคนตื่นเช้าคืออากาศดีครับ จะพาทุกๆคนครับมาเที่ยวครับ บึงแก่นนครครับ บึงน้ำขนาดใหญ่ครับ ใจกลางอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ณ จุดนี้ฮะจะเป็นจุดพักผ่อนครับ เช้าๆครับจะมีคนมาวิ่งครับ มาเดินออกกำลังกายครับ น้ำใสครับสะอาด มองวิวครับวิวโดยรอบๆของบึงแก่นนครครับ บึงกว้างนะครับ นี่คนแข็งแรงครับ วิ่งรอบหนึ่งรอบก็โอ้โหอยู่เป็นร้อยปีแน่ๆเลยเนี่ย สวยมากครับ สถานที่ครับเขาทำไว้ฮะสำหรับลู่วิ่งทางเดินครับ สะอาดสะอ้านดูสวยงามอร่ามตาจริงๆเลยครับ พี่วุฒิก็ไม่พลาดครับที่จะพาเอาสิ่งดีๆมาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับ จะเป็นตัวแทนครับ ไปดูฮะไปเที่ยว แล้วก็เอามาเผื่อแผ่ทุกๆคนดูกันนะครับ และอย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ วันนี้อยู่ที่บึงแก่นนครครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม